ที่ประเทศจีนนะคะ ปี 2025 นี้ก็มีประกาศออกมา 6 ข้อให้คำแนะนำกับคนจีนและต่างชาติในการซื้อหยก วันนี้นะคะ เดี๋ยวไฮจะมาเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ 6 ข้อให้คำแนะนำสำหรับคนที่จะซื้อหยก ข้อแรกนะคะ ไม่ควรซื้อหยกที่เราไม่ชอบตั้งแต่แรกนะคะ เพราะอาจจะทำให้เรารู้สึกเนี่ยไม่คุ้มค่าในภายหลัง ข้อ 2 นะคะ ไม่ควรซื้อหยกที่บางจนเกินไป เพราะอาจจะแตกง่ายนะคะ ข้อ 3 นะคะ ไม่ควรซื้อหยกที่เราไม่แน่ใจว่าเป็นหยกแท้หรือเปล่านะคะ ข้อ 4 นะคะ ถ้าทุกคนมีโอกาสมาเที่ยวประเทศจีนนะคะ ไม่ควรซื้อหยกตามแหล่งที่ทัวร์เอาเราไปปล่อยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้ราคาที่แรงเกินมาตรฐาน หรืออาจจะไม่ใช่หยกนะคะ ข้อ 5 นะคะ ไม่ควรซื้อหยกที่เราไม่ทราบที่มา เพราะว่าอาจจะเป็นหยกที่ขโมยมาได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 6 ไม่ควรซื้อหยกเกรด B หรือหยกที่ผ่านกระบวนการทางเคมี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับน้องมาบ้าง แล้วก็หยกเนี่ยปลอดภัยไหมสวมใส่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะคะ ทุกคนต้องอย่าลืมนะคะว่าการซื้อหยกเนี่ยมันไม่เหมือนการจ่ายตลาดมันไม่ใช่ซื้อผักซื้อปลานะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะซื้อเราต้องไตร่ตรอง แล้วก็ดูให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ วันนี้นะคะไฮจึงมาแนะนำหยกคอลเลกชันใหม่ของโรงงานเราแล้วก็เป็นหยก A ไทยด้วยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นหยกน้องคังคกสามขาแม่ลูก สี green apple สด สีใสงานแกะสลักละเอียด รู้ไหมคะว่าการที่เราห้อยน้องคังคกเนี่ยจะช่วยให้เงินไหลมาเทมาและที่สำคัญเนี่ยเงินมันจะมาทางโชคลาภด้วย ผู้สวมใส่เนี่ยก็จะได้เงินมาทางอ้อมและทางตรงค่ะ ชิ้นที่ 2 พระมัชชุศรีโพธิสัตว์หนึ่งในปางของเจ้าแม่กวนอิม งานแกะสลักละเอียดเป็นงานเงากับงานด้าน เนื้อหยกสีขาวอมม่วง มอสสีเหลือง เนื้อใส ท่านเป็นเทพปกปักรักษาปีกระต่าย และยังเป็นเทพที่ช่วยเหลือผู้สวมใส่ให้มีแต่ความโชคดี และประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ชิ้นที่ 3 พระมิตรพุทธชิ้นนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีปางเด็กอยู่ในชิ้นงานด้วย เนื้อหยกเป็นสีเขียวมิ้นท์ใสร้อย งานแกะสลักละเอียด เป็นงานฉลุ และเป็นงานเงากับงานด้าน ท่านเป็นเทพปกปักรักษาปีน้องหมาและน้องหมู และยังช่วยให้ผู้สวมใส่มั่งคั่งร่ำรวย มีความปลอดภัยในชีวิตค่ะ ชิ้นที่ 4 พระชัมภาระ หรืออีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนรู้จักก็คือไฉชิงเอียะปางทิเบต ชิ้นนี้เป็นงานน้ำแข็งใสร้อย งานเงากับงานด้าน ด้านข้างติดมอสนิดหน่อย ความเชื่อในพระพุทธศาสนาคือถ้าใครที่ได้ใส่หยกชิ้นนี้จะได้โชคลาภทรัพย์สมบัติเงินทอง และจะทำให้ผู้ประพฤติดีมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตด้วยค่ะ จริงๆมันมีอีกหลายชิ้นมากเลย แต่ว่าเวลาไม่พอจะแนะนำทุกชิ้นไม่งั้นเวลาเกินแน่นอนค่ะงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหยกเนี่ยซื้อหยกมันก็ไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป มันคงจะไม่ได้ง่ายเหมือนซื้อผักในตลาด แต่ก็คงจะไม่ได้ยากถึงขั้นว่าซื้อไม่ได้เลย แค่ทุกคนดูหยกเป็นก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าหยกเนี่ยอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณค่าทางกายและทางใจของทุกคน แล้วก็สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานคนในครอบครัวได้ หรือว่าจะซื้อสะสมไว้เป็นเก็งกำไรในอนาคตไฮเองเนี่ยก็หวังว่าคลิปเนี้ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจหยกมากขึ้น แล้วก็ชื่นชอบหยกไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไฮแล้วก็เจอกันใน Wilson's Jade นะคะ